แกะเลยครับแกะเลยครับ แกะแล้วก็ขี้ให้ยาวๆครับเออเรามีเวลาน้อยมีเวลาน้อย
ค่อยๆสะบัดมันออกมานะ
เออสะบัดดูท่านะครับดูท่าทุกคนนะครับ เออ
โอ้ของแกมันเล็กจริงๆว่ะ
อย่างนี้ลูกอย่างนี้ลูกเออนะ เออเป็นห่วงไง อ่ะ
เอาไว้
ทำให้ยาวๆทำให้ยาวๆเออทำให้ยาวๆ อืม ไม่เอาไม่เอาอย่าดื้อดิเวลาสวมสวมอย่างนี้ เวลาสวมสวมอย่างนี้สวมไม่เอาสวมสวมก่อนสวมก่อน เออเฮ้ยน้องเขาเป็นด้วยว่ะ
พี่มันออกแนวหื่นๆนะ
อ่ะสนุกสนานอ่ะพร้อมยังครับพร้อมยังพร้อมยัง อ่ะรูดให้ยาวลูกรูดให้ได้เลยได้เลย
มันไม่ใช่บาร์อย่างเดียวมันเล็กมากด้วย
อ่านะครับเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยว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 อ่ะใครอยากดูน้องๆวิ่งเป่าถุงยางบ้างยกมือหน่อยครับขอเสียงหน่อย
ขอเสียงหน่อย
ช่วยขยับมาด้านหน้านี้นะครับ
อ่ามาเลยมาเลย
นะครับก็ทีมใครทีมมันนะครับเชียร์กันเองนะครับ อ่านะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับน้องๆมาตรงนี้อ่าพร้อมนะครับพร้อมนะครับ
เป่าเลย
เอานับสามสองหนึ่ง เออ เออเออต้องแตกนะครับเออเออ
โอ้โห สุดยอดจริงๆเลย
โอ้ย เออขอเสียงหน่อยแล้ว โอ้ อ่าอ่าอ่าเร็วเร็วแหลมเคลียร์ว่าไงแหลมเคลียร์แหลมเคลียร์ว่าไงครับยุทธขับโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแหลมเคลียร์ว่าไง
เอาเล็กเอาเล็กเลย
เออ
อ่ามีการฝากกันแล้ว
เออขอเสียงแหลมเคลียร์หน่อยครับแหลมเคลียร์ เอ
คณะคณะนี้นี่เจ๋งจริงๆเลย
อ โอ้โหใหญ่ยาว
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ใหญ่ยาวแรง
แรงจริง
แรงจะหมดแล้ว
มันอึดไปหน่อยครับ
โอ้โอเคนะครับขอบคุณน้องๆมากเลยอ่ะรับรางวัลคนละขวดไปเลยนะครับ
ครับผม
โอ้โหเห็นไหม
นะก็ขอบคุณนะครับมาร่วมสนุกกันนะครับผม
เนี่ยเป็นเยาวชนที่กล้าแสดงออกนะครับกล้าแสดงออกมากเลยนะครับ
ครับขอบคุณนะครับ
เราก็มีเวลาอีกสิบอีกนิดหน่อยนะครับอ่ะ
ขอบคุณนะครับ
แจกอีกละ โอ้โหน่ารักมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับคุณคิดด้วยนะครับ
เป็นไงครับเกมนี้พอได้ไหม
ก็ดูแล้วมีสีสันดีแต่ผมไม่
อืม
ยังติดตอนที่ขึ้นมา